สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผมวันนี้เก้งน้อยก็ได้เมนูแซ่บๆครับ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ได้คิดอยากน้ำเก้งน้อยนะครับผมได้เมนูทั้งเอกก้อยก้อยเนื้อแล้วก็ ก้อยไส้ตันนะครับพ่อแม่พี่น้องไส้ตันหมูนะครับเอาสองอย่าง <laughs> มากินร่วมกันครับพ่อแม่พี่น้องเลยมาครับมามาแซ่บๆน้องกันผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว นี่เด้อ เปิดคำแรก อื้อหือ เริ่มจากก้อยขม อื้อหือ ไส้ตันครับ ต้มไปเปื่อยๆนุ่มๆเลยครับ อื้อหือ อืม แซ่บ อืม จัดคำใหญ่ๆเลยครับ อื้อหือ แซ่บทั้งสองอย่าง อืม มะเขือกับกรอบกรอบ สดใส่เลยดีกว่า มีฮอตสามสั้นพี่น้อง เห็ดตอนใหญ่ๆ ตุ้นกินแบบคำสองคำละอิ่มรสนะ อืม อืมโปรเกมแตก เจอลูกโดดสองหน่วย เหงื่อไหลเลย อืม ฝนกระตกบัง อื้อหือ สดใสครับ อืม หวานหวาน มะเขือ อืม อืม อืมเผ็ด โอ้โห เผ็ดแห้งพี่น้อง เหงื่อไหลไคลย้อยเลยครับ อืม มีฮอดเสียงฝน แล้วก็เสียงเครื่อง ก็สิรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อครับ สดใส่มานี่ร้อน จังสะใจครับ อืม อื้อหือไส้ตัน กรึบกรึบ คำแบบใหญ่แฮง <laughs> กินแบบ สี่ห้าคำเนี่ยคือแบบอิ่มเลยนะครับ อืม สดแซ่บๆ ครับครับ อืม มือก็สั่น อืมก้อยขมแซ่บกว่าบ่นี่ฮะ <laughs> คือกินแต่ก้อยขมนะบาดนี้ อืม เอาอีกจะคำสองคำก่อนพี่น้อง อืม ตอนใหญ่ๆ แซ่บๆ อืม สุดยอด อืม อืม แซ่บคนละแนว โอ้โห อยู่ อิ่มครับพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆได้นี่ครับหลายแห้งเลยแท้ๆนะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้คืออยากน้ำเก้งน้อยนะครับผมเมนู ก้อยทั้งสองแบบนะครับผมก้อยไส้ตันแล้วก็ก้อย เนื้อนะครับผม อ้าว แซ่บได้ใจ แต่ว่าอยากเอียงๆไปทาง ก้อยเนื้อไปหลายกว่านะครับผม มันเข้ากันแน่อันนี้ก็ มันก็เป็นอีกฟีลหนึ่งนะครับผม แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้คิดอยากนำนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะสิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้เก้งน้อยบ่ไหวแล้วเหงื่อไหลเต็มโตเลยครับขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ